ดูหัวหน้าเคนสิทำงานยังไม่กลับบ้านเลย ภรรยาเขาในโชคดีจังเลยได้ผู้ชายขยันขยันแบบเขาอะ แต่เขาก็แต่งงานมาหลายปีแล้วยังไม่มีลูกเลยนะ
หัวหน้าเคนค่ะมีคนมารอพบอยู่ข้างล่างค่ะ ได้ค่ะหัวหน้า ใช่ครับ สบายดีนะครับรุ่นพี่ รุ่นพี่นั่งก่อนก็ได้ครับ เพราะผมมีเรื่องที่จะต้องคุยอีกนานนะครับ ไปคุยที่ร้านกาแฟใกล้ๆนี้ก็ได้ครับ ไม่ได้เจอกันมาตั้งเจ็ดปี ถ้ารุ่นพี่ไม่รังเกียจไปกินข้าวกับผมก่อนได้ไหมครับ ผมทำงานอยู่ที่บริษัทนักสืบเอกชนนะครับ และภรรยาคุณก็จ้างให้ผมสืบเรื่องที่คุณนอกใจเขา และผมก็สืบเจอว่าเมื่อสองปีก่อนรุ่นพี่นอกใจไปกับพนักงานชั่วคราวผู้หญิงใช่ไหมล่ะครับ ทำหน้าตาเหมือนเป็นคนดีนะครับ แต่จริงๆแล้วรุ่นพี่ก็ผู้ชายเลวๆนี่เอง ถ้ารุ่นพี่ไม่อยากให้ผมบอกภรรยาคุณเรื่องที่คุณนอกใจเขาจริง ผมเรียกคุณมาเพื่อจะต่อรองนะครับ ผมไม่ได้ต้องการเงินหรอกครับ แต่ขอแค่จูบคุณคุณจะว่ายังไงล่ะครับ ก็แค่จูบนะครับ รุ่นพี่กลัวที่จะมีเซ็กกับผู้ชายเหรอครับ
ฉันรบกวนหัวหน้าเคนหรือเปล่าคะ นี่คุณเมามาเหรอคะ ภรรยาคุณยังไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ ฉันจะจัดท่ายากให้คุณทั้งคืนเลยล่ะค่ะ
คุณนี่เลวได้ใจผมจริงๆเลยนะครับรุ่นพี่ ผมก็คิดว่าคุณจะปรับปรุงตัวซะอีก ผมให้เวลาคุณไปเลิกกับผู้หญิงคนนั้นซะ หรือส่งข้อความบอกเลิกเธอตอนนี้เลยครับ ไงคุณเคยบอกกับผมว่าคุณรักครอบครัวไงครับ งั้นผมก็ขอเอาเรื่องนี้ไปบอกภรรยาคุณนะครับ เพราะผมก็ต้องทำงานของผมเพราะมันเป็นธุรกิจ คุณไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะสั่งผมได้นะครับรุ่นพี่ ครับ ก็ผมแอบรักคุณมานานแล้วนี่ครับ